อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับสวัสดีผู้ชมทุกคนกันเลย วันนี้นี่เป็นไงเราเจ้า Cat มาแล้วครับ สดสดร้อนร้อนๆดาวมาเมื่อกี้ครับ Cat สามสองศูนย์ Next Gen นะผม Next Gen เอ้ยไม่ใช่สามสองศูนย์นี่สามสองสามนะ ตัวนี้จะใหญ่กว่าสามสองศูนย์นะครับ นี่ครับ ขอบคุณคนทำ mod ด้วยนะครับ โอ้โหยังสวยเลยครับ โอ้โหวันนี้นะครับดู mod เด็ดคน นะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาลอกคลองกันนะครับ นี่ด้วยเป็นไงเราโอ้โห ทีเด็ดอย่างดีอย่างดีก็คือ นี่เป็นไงเรามือมุมมองเอ่อ บุคคลที่หนึ่งด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวพาขับมุมมองนี้ทั้งวันเลยแล้วกันนะครับ ไปครับไปไปไปนี่มีไฟด้วยนะ ตอนนี้กำลังจะมืดแล้วผมรีบอัดเลยครับ <laughs> โอ้รีบอัดเลยครับแม่ ตอนนี้ครับอือหือ โอเคเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับแสงหน้าจอก่อนแล้วกันนะครับแม่ นี่ครับโอ้โหคือแบบดีมากเลยครับ ไปไปเดี๋ยวเราจะขับมุมมองนี้ยาวๆเลยแล้วกันนะครับมา ใครชอบมุมมองนี้ก็ กดไลค์กด subscribe นะครับนี่เป็นไงอย่างสวยเลย โอ้โห เดี๋ยวผมจะเดินไป นู่นครับเดินไปนู่นเลย เดี๋ยวเราลองลอกไอ้คลองดูดิ ลอกคลองมุมมองนี้ดูดิเดินเดินไปก่อน ไหนๆลองลองลอกคลองดูดิ มุมมองนี้เนาะ โอ้ผมชอบมากเลยมุมมองนี้ น่าจะขับเจ้าแคทยาวๆเลยแหละดูทรงแล้วนะครับ อุ้ยดีมากเลยดีมากเลย นะ คือดีมากครับมุมมองนี้นะครับ เออแต่ว่ามันถ้าจะหมุนนี่มันต้องแบบทำยากนิดนึงนะครับถ้าจะหมุนมุมกล้องไปมาเนี่ย ทำยากนิดนึงนะครับนี่ ปึ๊บทำไม่ได้นะ มันมันทำยากนะถ้าจะหมุนนะครับ ดูก่อนทำไม่ได้นะ <laughs> แต่มันต้องไอ้ปรับมุมมองกลับไปกลับมาผมขี้เกียจนะเดี๋ยวเราจะไปขุด อ่าตรงบริเวณนู่นกันนะครับตู้ตรงท่อระบายน้ำนะว่าสำหรับใครที่รอเอ้ยเอ้ย สำหรับอู้ทำแรงซะเลยสำหรับใครที่รอไอ้ อะไรบูมยาวนะ คนที่รอบูมยาวก็ เอ่อตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับนะครับ คือผมลงวันโวไปแล้วนะรถขุดวันโวนะผมลงไปแล้วนะครับ แต่ว่ามัน ไม่เจอนะพอเข้าเกมมามันไม่เจอนะครับ โอ้มันกินเข้าไปเลยว่ะ พอเข้าเกมมามันไม่เจอนะครับ ไม่ไม่เจอวันโวไม่เจอเกม <laughs> นะครับไม่เจอเกมนะ เดี๋ยวเราจะเอ่อ โอ้ดูอย่างสวยเลยนะครับ เดินเดินไปนู่นเลยครับแม่อย่างไกลนิดนึงนะ เดินไปเดินไปนะครับ เดินไปเดินไป มาตึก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 ไปเรื่อยๆครับนี่ผมชอบมากมุมมองนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขุดดินตรงบริเวณนั้นออกนะตรงท่อนะ คือเอาไอ้เจ้าไอ้นั่นมาแล้วครับแต่ว่า อ่าอะไรล่ะ วอนวัวมุมยาวนะครับลงเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ไม่เจอนะครับไม่เจอเหมือนเดิม นะ นี่แล้วเราจะเอามาตรงนี้เลยนะครับก็ใกล้จะมืดแล้ว <laughs> ให้ตายจะจะได้รีวิวไหมเนี่ย เอาดูว่าข้างในมันมืดเองอ๋อข้างในมันมืดครับแม่ ข้างในมันมืดเดี๋ยวเราเราจะเอาเข้าบริเวณตรงนี้เลยนะครับ เอารถมาจอดบริเวณตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่รถจอดบริเวณตรงนี้ นะวันนี้เรารับบทเป็นคนขับเหมือนเดิมครับขับแมคโครอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ นะโอเค ปื้อจอดไว้ก่อน เอออย่าค้ำเยอะ อู้รถมันเร็วมากเลยทุกคน คือเดี๋ยวผมไปศึกษาการอ่าบังคับให้แบบมันช้ากว่านี้ก่อนนะครับ คือตอนนี้รถมันเร็วมากเนี่ยผมจะเอารถลงมาเนี่ยโอ้ไม่น่าจะลงได้อะต้องไปลงฝั่งนู้นนะครับ มันชันเกินฝั่งนู้นฝั่งนู้นน่าจะลงได้นะครับฝั่งนี้มันชันเกิน นะครับ ดูดูดูแมคโครแคทเอออย่างสวยเลย ว้าวอย่างสวยนะครับ ชอบชอบชอบนะครับไป น่าจะเอาไปลงฝั่งนู้นนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เราต้องล็อกเอ่อมุมกล้องไว้ประมาณนี้ครับ นี่ล็อกแล้วเห็นไหม ปึ๊บโอเคถอยถอยถอย เออถอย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  อู้ดูดูรอยแท็กดิ ต้องต้องเอ่อต้องต้องมาประมาณนี้นะครับ เปิดไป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  ต้องไปยืนตรงนู้นว่ะนะครับน่าจะยืนตรงนี้ไม่น่าจะได้อะ อ๋อ ไปดูตรงรอยที่เราขุดวันนั้นนะครับ <laughs> ปื้อ แวบ โอ้ดูดูบูมดิครับอ่า เราต้องค่อยๆขุดนะครับเพราะว่ารถอันนี้มันเดินเดียงด่างซะเหลือเกินนะครับ เดินเดียงด่างมากๆนะครับแวบโอเคยาวๆไปครับแป๊บหนึ่งครับนี่ โอ้ เดี๋ยวพาไปทำสวนครับนี่คันนี้นะกับคู่กับซานี่นะครับ คู่กับซานี่นะครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ Super เอ ซี อี ของเรา วันนี้เราอยู่กับ Cat สามสองศูนย์ Next Gen สามสองสามกูเรียกแต่สามสองศูนย์นะครับ สามสองสาม Next Gen นะครับ นะ Next Gen Next Gen Next Generation นี่เห็นไหม แห แวบนี่ เดี๋ยวเราจะเอามาขุดคลองครับที่เดิมครับที่เดิม ที่เก่าเวลาเดิมครับนี่เห็นนะ นี่ที่เก่าเวลาเดิมครับตอนนี้ก็กำลังจะมืดแล้วนะครับ แล้วเราจะเอาลงไปข้างล่างเลยครับทุกคน ผมจะเอาลงไปข้างล่างเลยนะครับ แม่มันจะไปได้หรือเปล่าวะเนี่ย เออเอาค้ำก่อนค้ำก่อนเออโอเค ค้ำก่อนแล้วกันปึ้งโอเคโอ้ยกระดกกระดกกระดก กระดกกระเดกกระดกกระเดก ไปไปไปเดินไป ปึ๊บ มึงจะตกนะเว้ย โอ้ ว้ายหน้าทิ่มเลย ให้ตายเถอะลูกพี่ เอ๊ะทำไมผมก้มอยู่ทำไมมันไม่ได้วะ หรือต้องก้มลงอีก อ๋อ ปึ๊บโอเค นี่ครับเราต้อง โหเดินเดี๋ยวเดินเดินมาดูหน้างานก่อน ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ต้องก้มก้มลงอีกครับก้มลงอีกนะ ปึ๊บก็ล็อกอ๋อโอเคเริ่มเป็นละ ว้ายมึงเหรอ ดูดูการขุดครับนี่ดูมองในรถอ่ะอู้เงียบซะเหลือเกินเนาะ อ่าทีเด็ดเลยก็ก็คือโอ้โห กูต้องโอ้โหมันมองไม่เห็นว่ะ โอ้ คือมันมองไม่เห็นนะมันมันไม่สามารถมองตามได้อ่ะ แม่อะไรวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร นะครับปึ๊บ แวบเห็นไหม มันไม่สามารถมองตามได้นะ <laughs> ปึ๊บนี่เป็นไงล่ะ ที่ที่ของซานี่มาขุดวันนั้นเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาดินโยนดินตรงนี้ออกแล้วกันนะครับนี่ โยนดินตรงบริเวณตรงนี้ออกแล้วกันนะครับ คือมันต้องขุดที่เรียบๆอ่ะนะครับมันถึงจะดูมองข้างในได้นะครับ ตอนนี้มันขุดตอนนี้มันตอนนี้มันดูไม่ได้นะ มันไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวถอยขึ้นกันดีกว่านะครับ มันมันก้มตามไม่ได้นะครับ โอเคหมุนไป เออต้องขุดที่เรียบๆอ่ะ มีดัมไหมเดี๋ยวผมเอาดัมมาใส่ เอาดัมมาใส่ดินตรงนี้ อู้ทำไมรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถมึงไม่แรงเลยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกาะดูดิดิ เออ รถมึงไม่แรงเลยเหรอวะ รถรถไม่ค่อยแรงครับรถนะ ป้าโอเคดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาดินตักใส่ดัมแล้วกันนะครับนี่ดินพวกนี้ตักใส่ดัมเลย ว้าวเนี่ยดัมมาดัมมา โอ้ดัมมันก็ไม่ค่อยนี่อีกดัมมันก็ต้องสูงอีกเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อดัมก่อนนะครับอ่าดูดัมก่อน ดัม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  ดัมอยู่ไหนดัมดัม ดัมเป็นรถไถแล้วกันเนาะ ดัมเป็นรถไถแล้วกันนะครับเอาเป็น อ่ากดอะไรวะเนี่ยเอาดัมเป็นรถไถแล้วกันนะครับนี่อยู่ไหนวะเนี่ย ปั๊บ ปั๊บ นี่แล้วก็ อ่ากระบะดำ หากระบะดำกันนะครับ กระบะดำอยู่ไหนวะเนี่ยกระบะดำ ไอ้เหี้ยกระบะดำอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> กระบะดำอยู่ไหนวะไม่เห็นนะ ตอนแรกว่าจะไอ้นี้ใส่ดำ เอ่อโยนดินก่อนก็ได้วะมา กระบะดำมันหายากว่ะเนี่ยเนี่ยโยนโยนจากตรงบริเวณนี้นะครับ โยนจากบริเวณตรงนี้นะครับ ปั๊บมาบริเวณตรงนี้ ดำมันหายากครับทุกคนครับ มันไม่ไม่ใช่ว่ามันหายากอ่ะผมหาไม่เจอนะครับ เออโอเคเนี่ยผมจะขุดจากตรงนี้นะครับ โอ้ยแคทสวยมากเลย โอ้ย นี่อย่างนี้เลย ปึ๊บเออแฟบโอ้ยกระจกนาซาพี่บัง บังหมดเลย โอ้ยกระจกนาซาบังหมดเลยครับ จืบโอเค โอเคมาทางนี้ดีกว่าเออจะได้เห็นชัดๆยืโอ้สวิงขึ้นเนินก็ช้าเหรอนี่ไง เดี๋ยวเราค่อยมาตักใส่นี่นะครับอู้เวียนหัวชิบหายเลยว่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาตักใส่ดำนะครับ จื้อโอเคตักช้าๆตักช้าๆลูกพี่อย่าเร็วลูกพี่ แวบ นี่อย่างนี้แหละ แม่สุดยอดมากเลยครับนี่ดูข้างนอกครับโอ้ยอย่างสวยเลยอ่ะ cat สามสองศูนย์ Next Gen นะครับ ไอ้สามสองสามดิโอ้โหจะสามสองศูนย์ไปทำไมเนี่ย โอ้ยอย่าคว่ำนะลูกพี่อย่าคว่ำนะ โอ้ยถ้าคว่ำขึ้นมาสวยเลยนะครับ ลำบากซานี่อีกนะครับ โอเคมองไม่เห็นว่ะกระจกก็พี่แกก็มืดมืดเนาะ อ่าไหนเราเปิดไฟดีเออนี่เปิดไฟก็สว่างนิดนึงนะครับ เฮ้ย วันนี้เรามีแคทมีซานี่นะโคมาสุเราไม่น่าจะได้เล่นนะโคมาสุนะ โอเค โอ้รถมันเอียงเนาะ จืบ นี่โอเคครับ รถมันเอียงถามว่าสวิงอ่า สวิงแบบเนินอย่างนี้นี่ อ่าเสี่ยงนะเสี่ยงต่อการเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสี่ยงต่อการอ่าเอวนะเอวเอวจะพังง่ายนะครับถ้าสวิงแบบเนินๆแบบนี้นะ เป็นสวิงพื้นพื้นที่ไม่เรียบแบบนี้อันตรายนะครับ ไม่ อ่าตอนนี้ดินหมดแล้วเดี๋ยวเรา เราจะพาลงไปข้างล่างนะครับ เราจะพาลงไปข้างล่างนะครับ <laughs> อุ้ยชันชิบหายเลยลูกพี่ ชันชิบหายเลยลูกพี่ มาชันก็ลงไปได้ครับชันก็ลงไปได้ผู้ใหญ่บ้านสั่งครับผู้ใหญ่บ้านสั่ง แคทบูมเอ่อรถบูมยาวยังไม่มีแล้วเอาบูมสั้นไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ทอยดินเอานะครับ มาทอยดินเอาก็ได้ลูกพี่ บูมอ่าบูมยาวไม่มีเอาบูมสั้นไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเอาทอยฝั่งนี้แล้วกันนะครับ เออนี่บูมสั้นไม่มีบูมยาวไปก่อนเอ้าไม่ใช่บูมยาวไม่มีบูมสั้นไปก่อน โอเค จวดครับจวดนี่จวดพี่น้องจวด ดูมองในรถไปพร้อมๆกันนะครับผมเองก็เวียนหัวเหมือนกันนะครับ มองไม่เห็นเหมือนกับทุกคนนี่แหละ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ยแต่ถ้ามองอย่างเงี้ยมองเห็นอยู่นะครับ แต่รถรถเร็วดีนะเร็วกว่า Construction อีกนะรถเร็วมากครับ Construction โอเคเดี๋ยวเราจะไปลอกคลองอ่าลอกร่องน้ำดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินขึ้นไปลอกร่องน้ำดู อือเดินไหวไหมเนี่ย เดินไหวไหมเนี่ยลูกพี่ เนี่ยวิธีจะเปลี่ยนมุมมองก็เปลี่ยนอย่างนี้ครับ ก็แล้วก็ล็อกครับไป เออไหวไหมเนี่ยลูกพี่ อ่าอู้แรงมากครับรถแรงมาก อู้รถแรงดีครับรถแรงดีโอ้มืดชิบหายแล้วว่ะ โอ้แรงชิบแรงซะที่ไหนเนี่ย เอาถ่วงหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค แรงที่ไหนเนี่ย โอ้ เอ้ยเฮ้ยเหี้ย โอ้อันตรายอันตราย โอ้ ไปดีกว่านะครับเดี๋ยวไปลอกคลองกัน ไม่ใช่ลอกคลองดิลอกล่องน้ำนะครับ ล่องน้ำล่องน้ำล่องน้ำหันษานะครับล่องน้ำหันษา นี่ครับล่องน้ำยืนไกลๆหน่อยสักหน่อย ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับทุกคน วันนี้มาดูเจ้าแคทกันนะครับเอ เราดูแต่เจ้าเอ่ออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันใกล้กัน โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ เราดูแต่เจ้าไอ้นี่ ไอ้ดูแต่เจ้าแคทในไอ้นี่เอาแล้วอะไรวะเนี่ย ดูแต่แคทใน Construction เดี๋ยวมาดูเจ้าแคทในไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับในเอ่อในฟาร์มเกมฟาร์มก่อนแล้วกันนะ เกมฟาร์มมันจะสมจริงกว่านะมันจะสวย นะมันเป็น mod นะครับ แต่การขุดมันไม่ค่อยสมจริงสักเท่าไหร่นะครับ ดูดิ <laughs> เดินเดียงด่างชิบหายเลยแตะนิดเดียวนะครับ จืบเท ตอนนี้เริ่มมืดแล้วครับโอ้โห อ่าไม่ใช่ว่าผมขับรถไม่เป็นนะ มันขับยากนะมันขับยากผมพยายามอ่าเอา ขับให้มันดีที่สุดนะครับ มันขับยากมากนะครับ เออถอยมาอีกโอ้ดูดูไฟดิไฟข้างนอกนะ เออ กระจกนาซานี่ไฟเต็มเลยครับ โอ้โหมันขุดยากซะเหลือเกินนะทำไมแคทบุ้งกี่มันเล็กจังวะ บุ้งกี่มันต้องใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรอแคทเนี่ย แคทบุ้งกี่สีเหลืองนะครับ นะแคทต้องบุ้งกี่สีเหลืองไม่ใช่หรอวะ อืมทำไมวันนี้แคทเป็นบุ้งกี่สีดำวะเนี่ย เดิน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  แวบ ดูมองข้างในครับมองข้างนอกดูยากครับออนดูวันนี้เห็นเห็นชัดกว่านะครับนี่เห็นชัดกว่า จื มันต้องยืนแบบกวมล่องอ่ะมันถึงจะได้นะครับ ยืนแบบกวมล่องเลยได้ไหม เออเอาแบบ ยืนแบบยืนแบบกวมล่องอ่ะรู้จักกวมล่องไหม เนี่ยยืนคว่ำเลยอ่ะนะครับ ให้มันครอบไปให้รถมันครอบไปเลยนะครับ เนี่ยยืนแบบเนี้ย มันถึงจะขุดง่ายนะครับ เนี่ยยืนแบบนี้เลยนะครับ นี่เราอยู่กับ Cat Next Gen นะครับ Cat Next Gen อ๋อตอนนี้ก็มืดแล้วครับนี่ดูมองข้างในนะครับ ปึ๊บ นี่ ดีนะข้างในมีไฟอยู่นะครับนี่อย่างนี้แหละ ปึ๊บโอ้อาร์มสั้นชิบหายเลยว่ะ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเออ จัดเลยจัดเลย <laughs> ผู้ใหญ่บ้านบอกนะครับ นะ อันนี้เป็นรถที่เราจะซื้อนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบอกให้จัดเลยนะครับจัดเลยเปิดไฟหน่อยละกัน เปิดไฟตัวไหนวะเนี่ยโอเคมีไฟหลอดเดียวแล้วหุ้ยมีเยอะอยู่นี่ไง อืมถอยถอยถอย มีเยอะอยู่นะก็มองพอมองเห็นอยู่นะพอมองเห็นอยู่เพราะว่าเราอยู่ในรถก็มองแค่นี้ก็พอแล้วอู้สว่างอยู่เนี่ยสว่างจ้าเลยครับ โอ้สว่างจ้าเลยนะสว่างผู้หญิงเลยครับนี่ โอเคเคาะเคาะเคาะถอยถอย เดิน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  นะครับ ตอนแรกว่าจะอ่าพายเกี่ยวข้าวนะ ทีนี้ข้าวโตไม่ทันครับโอ้โหดูแคทก่อนเลยแล้วกันนะ นะดูแคทหน่อยแล้วกัน เจ้าแคทนะครับสามสองศูนย์ สามสองสามดิสามสองศูนย์บ้าอะไรวะ ไฟ โอเค ครับถอยไป ตึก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  ตึกตึกตึกโอเคพอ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  ผู้ใหญ่บ้านยังไม่สั่งเลิกงานครับ <laughs> นะผู้ใหญ่บ้านเรายังไม่สั่งเลิกงานครับอุ้ยมันเดือเดียงด่างอย่างงี้ว่ะ โอ้ยหนอ อยู่ซื้อกับอะไรเนาะ ฟืบ เดือเดียงด่างยิ่งหายเลย วันนี้อยู่กับเจ้าแคทนะครับนี่ เจ้าแคทนะครับเจ้าแคทแคทรุ่นใหม่นะครับนี่รุ่นใหม่สติ๊กเกอร์ใหม่ด้วยนะครับ ถือว่าทำได้สวยมากๆนะครับทำได้สวยมาก สติ๊กเกอร์ใหม่ด้วย อืม โอเค ถอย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  ตึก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 โอเค โอ้ยบูมสั้นซะเหลือเกินเนาะ รู้สึกบูมมันสั้นๆยังไงไม่รู้ <laughs> หรือว่าเรานั่งอยู่ใกล้เกินมันก็ไม่รู้ อู้ไฟแต่ว่าไฟสว่างอยู่นะพอทำงานได้เลยแหละนะครับ สว่างดีอยู่ไฟอ่ะ นะ โอ้ว้าวว้าวตอนนี้ก็มืดแล้วครับนะเดี๋ยวเรารถไปจอดไว้ก่อนแล้วกันนะ มืดแล้วมืดแล้ว เปิดมืดแล้วมืดแล้ว โอ้ยทำไมมันขึ้นยากซะเหลือเกินเนาะ เอ้ยอย่าตกลงไปอีกนะ โอเค ไป เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับมืดแล้วครับมืดแล้วตอนนี้ โอ้ เดินไปตึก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 อืม มืดแล้วตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มืดแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับเจ้าแคทนะเดี๋ยวจะพาลุยงาน เดี๋ยวจะพาออกงานเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะพา ทำอะไรแปลกๆให้ดูนะครับ สำหรับเจ้าแคทนะครับสามสองศูนย์ สามสองสามนะครับตัวนี้นะครับ เพิ่งลงมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวใครรอบูมยาวนะครับก็รอไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าใครมี ถ้าใครมีมอดบูมยาวก็สามารถส่งมาได้นะส่งมาให้กันได้นะครับ อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมมันสั้นๆนี่อาร์มมันสั้นนิดเดียวเองนี่เห็นไหม เนี่ยตัวอาร์มเนี่ยครับสั้นนิดเดียวเองเนี่ยเห็นไหม อ๋อตัวบูมก็ยาวปกตินะแต่อาร์มสั้นไปหน่อยนะครับ ถ้าอาร์มยาวกว่านี้มันจะสมดุลมากกว่านี้นะครับ โอ้ดูระวางนี่ดิ สวยดีนะคันใหญ่เบิ่มเทิมเลยครับ ดูดิไฟโอ้โห มีแต่ไหมเดี๋ยวดูดิ ไม่มีนะไม่มีแต่นะ โอ้ถือว่าสุดยอดนะทำได้สวยมากครับ ชอบที่สุดคือมุมมองนี้ครับ มองในรถเนี่ยเราก็จะลุยกันมุมมองนี้นานๆนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าจะพาทำอะไร นะครับอยากให้ทำอะไรก็เม้นบอกได้นะครับโอเคไปครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ